แม่หญิงลีพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ประกาศเตรียมเปิดตัวเจ้าบ่าวคนที่2ไม่แคร์สามีเจ้าหลวงตูนและต้องขอแสดงความยินดีกับพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ที่เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าหลวงตูนอย่างยิ่งใหญ่ไม่น้อยหน้าใครโดยงานนี้แม่หญิงลีก็ได้แต่งงานตามแบบประเพณีใต้ของเธอโดยสินสอดการแต่งงานครั้งนี้มีจำนวนเงินสด 100,000 บาทและทองคำ5 บาทซึ่งทางด้านเพจวินก็ได้มีการไลฟ์สดพิธีงานแต่งงานช่วงเช้างานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับแม่หญิงลีทั้งในประเทศและต่างประเทศก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลามต้องบอกว่าคนโสดงานนี้มีอิจฉาเมื่อล่าสุดแม่หญิงลีพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เล่าวินาทีเข้าหอคืนแรกจวบจนถึงปัจจุบันต้องหนีไปนอนบ้านแม่โดยแม่หญิงลีได้กล่าวว่าตั้งแต่แต่งงานเนี่ยโอ๊ยต้องหนีไปนอนกับแม่ค่ะพร้อมกับหัวเราะเพราะว่าเจ้าหลวงโอ๊ยรับไม่ได้กับอารมณ์ของเจ้าหลวงค่ะอารมณ์แปรปรวนเหลือเกินเจ็บค่ะโอ๊ยตั้งแต่แต่งงานกับคนไทยพุทธมาบวมมากพร้อมกับหัวเราะไม่รู้หมอทำหรือผู้ชายทำเจ็บค่ะหน้าผากยังบวมไม่เท่าเลยอีกทั้งงานนี้แม่หญิงลีพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ประกาศเตรียมเปิดตัวเจ้าบ่าวคนที่2ไม่แคร์สามีเจ้าหลวงตูนโดยทิพย์น้องสาวคนสนิทก็ได้แซวว่าข่าวเช้าแล้วแต่งมาได้2 วันจะเปลี่ยนเจ้าบ่าวมาอีกแล้วเหรอซึ่งแม่หญิงลีนั้นก็ได้ตอบทันทีว่าก็เปลี่ยนไปเลยสิคะพระมหาเทวีเจ้ากำลังจะเปลี่ยนคู่อีกแล้วนะคะไม่ใช่คอนเทนต์สิก็แต่งไปแล้วจริงแต่จะมีอีกรอบนึงรักเราถึงจะมีผัว2 คนไงเอาอะไรมาโป๊ะคะหญิงผู้ชายเขาเลือกแล้วแม้จะแต่งงานแล้วแต่ก็เตรียมจะเปลี่ยนคู่อีกคนจึงขอประกาศไว้ตรงนี้เพราะผู้ชายเลือกแล้วซึ่งจะมีเจ้าหลวงอีกคนถ้ามีผู้ชายเข้ามาอีกก็จะแต่งอีกก็รอบนี้นะคะขอแต่งเป็นมิสของอิสลามบ้างค่ะเจ้าสาวอิสลามบ้างขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ